เกิดหยังขึ้นอีกน้อมีรายการหยังน้ออีกน้อ บ้านเมืองเขาสิพาเมื่อแล้ว
แต่สร้าง
คือยัง งงๆเศร้าๆน้ำกล่องอยู่
เนี่ยพี่น้อง เมื่อนี่ เขาป่าหาเฮ็ดเฮากับหมานี่คือเก่า
แม่นหยังน้อ
คนหมาเฮ็ดจังได๋
โอ้
ก็มา
แม่นหยังน้ออีกน้อ
ผู้รักผู้เล่
เอา
ไปไปไปเฮ็ดทานกันแต่ดอกน้ำงาน
อืม
ไปไปมาแล้วมาแล้ว
หมานแล้วว่าซั่น มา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 ฟ้าวเมื่อ
เดี๋ยว
เอา มายุ่งหลายเด้
นี่
เออเปิดปั๊บยุ่งกับใส่หน้าผากเลย เห็นบ่ล่ะ
มาอีกคือเก่าพี่น้องนี่
โอ้ยได้เมื่อบ่น้อบาท
ไปเมื่อ
ได้เมื่อบ่น้อบาทนี่เนาะ
เอา ต้องทำใจหน่อย เดี๋ยว
เอาเอาลงไป
มาถ่ายให้แน่
เฮ้
มาถ่ายให้แน่
งานเข้าแล้วบาทนี่มาทายให้แน่ว่าซั่น คือสร้างว่าแท้ ฮะ
มาถ่ายให้แน่เร็วเร็วเร็วยุ่ง
โอ้ย <laughs> เน่ เอา โอ้ย เอาก็ต้องเก็บภาพก่อนล่ะครับ